สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 พบกับมาสเตอร์วัฒนยูชัยวงการนะครับ สอนวิชาพละศึกษานะครับ
วันนี้นะครับเราจะเรียนเกี่ยวกับกายบริหารนะครับ คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ เกี่ยวกับวิชาพละนะครับคำที่1นะครับ exercise นะครับ แปลว่านะครับ ออกกำลังกายนะครับ คำที่2นะครับ warm up นะครับ แปลว่าอบอุ่นร่างกายนะครับ คำที่3นะครับ movement นะครับ การเคลื่อนไหวนะครับ การฝึกท่ากายบริหารนะครับ กายบริหารเป็นการออกกำลังกายนะครับ ที่ทำให้เกิดความแข็งแรง และอ่อนตัวของกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ สามารถปฏิบัติได้หลายท่าทางนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะครับ
ฝึกท่ากายบริหารนะครับ ด้วยการเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ เพื่ออบอุ่นร่างกายนะครับ ก็จะมีนะครับการบริหารหลายๆส่วนนะครับ เช่นนะครับ บริหารกล้ามเนื้อคอ กล้ามเนื้อแขน กล้ามเนื้อขา กล้ามเนื้อลำตัว กล้ามเนื้อน่อง กล้ามเนื้อข้อเท้านะครับ ในวันนี้นะครับเราจะเรียนนะครับท่ากายบริหารนะครับ บริหารต้นแขนนะครับ2ท่านะครับ เดี๋ยวครูก็จะมีคลิปวิดีโอนะครับ ให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติตามนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ
ท่าบริหารต้นแขนนะครับ นักเรียนปฏิบัติตามเลยนะครับ ทำค้างไว้10วินะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต่อไปนะครับ สลับข้างนะครับ ปฏิบัติเหมือนกันนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต่อไปนะครับ ท่าที่2นะครับ บริหารต้นแขนนะครับ ปฏิบัติตามได้เลยนะครับ ค้างไว้10วินะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สลับข้างนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ปฏิบัติกันได้ไหมครับ
สรุปนะครับ การทำกิจกรรมที่ออกแรงหรือเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ หลากหลายรูปแบบก่อให้เกิดผลดีต่อสุขภาพนะครับ รวมทั้งเสริมสร้างสมรรถภาพทางด้านร่างกายนะครับ เช่น ความทนทาน ความแข็งแรง การทรงตัว และความยืดหยุ่นนะครับ การบ้านนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ส่งคลิปวิดีโอนะครับ ปฏิบัติท่ากายบริหารนะครับ ต้นแขนนะครับ 2 ท่านะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ส่งคลิปวิดีโอนะครับ มาในไลน์ส่วนตัวของมาสเตอร์ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ